มาจากเชียงใหม่ใช่ไหมคะจากเชียงใหม่ใช่ไหม
ใช่ใช่ไหมคะ
เออเออ
เชียงใหม่
มาจากเชียงใหม่ ที่บ้านเขาเลี้ยงม้าห้าสิบตัว
เนี่ยลูกค้า
ทักทายเป็นภาษาจีนหน่อยค่ะลูกค้า
เอาเป็นคำอะไรดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
你好
เออให้กับลูกค้าแสดงความยินดีกับลูกค้าหน่อย
พูดว่าไงต่อ คนไทย ลูกค้าชื่ออะไรคะ แล้วเราแนะนำตัวยังไงแต่ว่า我ชื่ออาไก่ไง
名字叫阿改。
อ๋อแปลว่าอะไรนะ
เออร้านเรามีลูกค้าทุกแบบ
อ่า
ทุกแบบมีทุกชาติ
ในหนูในในหนูก็จะ หนูจะถามว่าอะไรดีอะ
เออเออเออ
ทางสลิดเลย
เอา
ไปเช็คที่อื่นแล้วไม่ผ่าน จากพนัสมาแปดริ้วจับได้ ไอโฟน สิบห้า Pro แสนดีใจเครื่องเก่าไม่ไหวแล้วรับเครื่องใหม่สมใจที่ใช้โฟนเช็คเครดิตไหมคะ เชิญที่ร้านเลยค่ะพกบัตรมาด้วยนะห้านาทีรู้ผลที อย่ามัวแต่มองแหลมทองเทเลโซน ไอโฟนฟรีดาวน์ผ่อนมือถือแปดริ้วฟรีดาวน์ไอโฟนเดี๋ยวเฮียบอลจัดให้เองวงเงินพิเศษมีเพียงที่แหลมทองผ่อนแบบไฮบริดอนุมัติน้อยไม่ต้องเพิ่มดาวน์เดี๋ยว